Why, when you were believed in Jesus,
ทำไมเราถึงเชื่อพระเย ซูคริสต์เจ้า
did you not go straight to heaven?
แล้วทำไมเราถึงเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเราไม่ขึ้นสวรรค์ไป ทันทีล่ะ
Where there is no sin, no pain, no sickness.
เพราะบนสวรรค์ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีโรคภัยอะไรนี่ไม่มีบาป
Why?
ทำไมเราไม่เชื่อแล้วตายขึ้นสวรรค์เลย
The only reason I can think
เหตุผลเดียวที่ผมนึกออกก็คือ
is because more people need to go with you.
เพราะว่ามีคนอีกมากมายหลายคนที่จะต้องไปด้วยกันกับเราด้วย
The worship up there is better. There's more angels.
การนมัสการของบนนั้นดีมากผู้สวรรค์เนี่ยดีกว่าเราเยอะเลย
Everything is amazing.
ทุกอย่างอัศจรรย์หมด
So possibly the number one priority of the church
ดีเลิศและประเสริฐยิ่งกว่าที่นี่แต่นี่คือความสำคัญอันดับแรกของคริ สตจักร
is to take as many people to heaven with you as possible.
ก็คือการเอาคนให้มากที่สุดไปกับเราด้วยขึ้นสวรรค์ไปด้วยกัน
This is the last commandment of Jesus.
นี่เป็นคำสั่งสุดท้ายเป็นคำสั่งเสียของพระเยซูคริสต์เจ้าก่อ
And Jesus said, if you love me, you will obey me.
นเสด็จขึ้นสู่สวรรค์และพระองค์ก็บอกอีกด้วยว่าถ้าเรารักพระองค์ก็จงดูแล
Jesus says, go.
จงออกไปประกาศและดูแลและสร้างสาวก
What I have done in you, you go and preach.
ในสิ่งที่พระองค์ทำเป็นตัวอย่างให้กับเราเราก็ออกไปและทำเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นด้วย
And this is why we are alive, my friends.
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราเชื่อแล้วเรายังอยู่ในที่อย่างนี้ไม่ขึ้นสวรรค์สักทีเดียว
And that first generation, they ran.
และคนรุ่นแรกนั้นก็วิ่ง
They went from city to city.
จากเมืองหนึ่งไปสู่อีกเมืองหนึ่ง
Many of them gave up their lives for the gospel.
หลายคนต้องสูญเสียชีวิตของตัวเองเพื่อข่าวประเสริฐ
Many of them were, like Peter was crucified upside down.
บางคนก็เป็นเสมือนท่านเปโตรที่ถูกตรึงกางเขนหัวกลับด้าน
The 11 out of the 12 disciples were martyred for the faith.
สาวกทุกคนต้องเสียสละชีวิตเพื่อพระคริส
The Bible says the world was not worthy of them.
ต์ พระคัมภีร์บอกว่าโลกนี้ไม่คู่ควรกับคนเหล่านี้เลย
Acts 17 verse 6 says that they turned the world upside down.
กิจการบทที่17ข้อ6บอกว่าพวกเขาคนนี้แหละเป็นคนที่คว่ำโลกหรือพลิกโลก
When I read the book of Acts,
ตอนที่ผมอ่านพระคัมภีร์ กิจการ
the early church,
คริสตจักรยุคแรก
the first runners,
คนที่วิ่งในช่วงแรก
I see them so in love with Jesus
ผมมองเห็นความรักสุดหัวใจที่พวกเขามอบให้พระคริสต์
that they would tell everybody about him.
ที่พวกเขาจะบอกทุกคนเกี่ยวกับพระเยซู
Okay, Grab driver, you brought my lunch, but I have some good news.
ไม่แกร็บส่งมาแล้วขอบคุณมากสำหรับอาหารแต่ผมมีอะไรบางอย่างจะบอกกับคุณก่อนไปนะ
Taxi driver,
คนขับแท็กซี่ล่ะ
I'm driving with you for 1 hour. I have some good news.
โอเค1ชั่วโมงที่มาส่งเนี่ยขอบคุณมากจะจ่ายเงินเดี๋ยวจ่ายเงินแล้วมีอะไรบางอย่างจะบอก
Colleague,
เป็นข่าวดีแล้วเพื่อน ร่วมงานล่ะ
I work with you all the time.
เราทำงานด้วยกันกับคุณมานานแล้ว
I have good news for you.
แทบทุกเวลาเลยมีข่าวดีจะบอกนะ
And this is why we are alive.
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเรายังมีชีวิตอยู่
To make his name great.
เพื่อประกาศพระนามยิ่งใหญ่ของพระองค์
To make him famous in Thailand.
เพื่อทำให้พระนามของพระองค์ยิ่งใหญ่เป็นที่รู้จักและมีชื่อ เสียงในประเทศไทย
And out of all of the nations in the world,
และจากนานาประชาชาติในประเทศนี้
God has chosen Thailand for such a time as this.
ณเวลานี้พระองค์ทรงเลือกประเทศไทย
God has said, it's Thailand's time.
พระเจ้าบอกว่านี่คือเวลาของประเทศไทยแล้ว
But the Bible says,
แต่พระคัมภีร์บอกอีกว่า
Jesus said,
พระเยซูพูดเอง
He said, look up.
บอกว่าจงมองหน้าขึ้น
The fields are white and ready for the harvest.
จงเงยหน้ามองดูทุ่งนาเถิดเหลืองอร่ามแล้ว
The harvest is ready,
การเก็บเกี่ยวพร้อมแล้ว
but the workers are few.
แต่คนงานนั้นยังน้อยนิดเดียว
Thailand is ready,
ประเทศไทยพร้อมแล้วครับ
but we need the bride of Christ to rise up.
แต่เราก็ต้องการให้เจ้าสาวของพระคริสต์ทุกคนลุกขึ้นมาด้วย
Amen.
อาเมน
Who wants to be part of this army?
ใครต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพนี้ด้วยครับ
Who will go and spread the gospel everywhere around Thailand?
ใครจะ ออกไปและประกาศข่าวประเสริฐทั่วทุกแห่งในประเทศไทย
You see, my friends,
เห็นใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก
that first generation, that early church,
คริสตจักรรุ่นแรกก็คือคนยุคแรก
they ran with the gospel.
ผู้เชื่อรุ่นแรกที่วิ่งไปด้วยข่าว ประเสริฐ
They passed it on to the next generation.
ที่ส่งไม้ผลัดไปให้คนรุ่นต่อไป
And they passed it on to the next generation.
แล้วก็คนรุ่นต่อไปก็ส่งให้คนรุ่นต่อไปอีก
You have people like Martin Luther,
เรามีคนอย่างเช่นอาจารย์มาร์ตินลูเทอร์
who stood up against the religious system of that day.
ขอสไลด์ด้วยนะครับซึ่งในเวลานั้นก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าระบบศาสนาในเวลานั้นไม่ถูกต้อง
Because in that day,
คนที่อยู่
the belief was that you had to work for your salvation.
เพราะว่าในเวลานั้นบอกว่าทุกคนต้องทำเพื่อให้ได้รับความรอด
And Martin Luther said, no,
แต่อาจารย์มาร์ตินลูเทอร์บอกว่าไม่ใช่
it's by faith in Jesus
ความรอดนั้นเราได้โดยพระคุณโดยความเชื่อในพระ เยซูคริสต์
that you are saved.
ว่าเรารอดแล้ว
We have William Tyndale, the next man over.
โอเคนะครับขอสไลด์อีกรอบหนึ่งเรามาดูคนที่อยู่ตรงกลางก็คืออาจารย์วิลเลียมทินเดล
He is the one that translated the Bible into the known language of the people.
เป็นคนที่แปลพระคัมภีร์ฉบับทินเดลจากภาษาที่มันยากๆให้กลายเป็นภาษาสามัญที่คนทั่วไปอ่านเข้าใจได้
Before that was only in Latin where the priests could read.
ก่อนหน้านั้นเป็นเหมือนภาษาลาตินเป็นเหมือนสันสกฤตที่แบบภาษาสูงมากทุกคนที่เป็นนักบวชอ่านได้แต่คนธรรมดาอ่านไม่รู้เรื่อง
But because of this, he gave up his life. They burnt him at the stake.
เพราะว่าเขาแปลพระคัมภีร์พวกเขาก็เลยจับอาจารย์ทินเดลไปเผา
And so you can, if you are reading your Bible, you love your Bible. <laughs>
ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ของเราแล้วเรารักพระคัมภีร์ของเรา
You can say thank you to William.
เราสามารถบอกได้นะว่าขอบคุณครับอาจารย์วิลเลียม
Thank you, Ajahn William.
ขอบคุณอาจารย์วิลเลียม
Because he ran his race.
เพราะว่าท่านได้วิ่งในวิ่งของเขาแล้ว
We have the Bible in our languages.
เขาวิ่งในลู่วิ่งของเขาอย่างสมบูรณ์แล้วเราก็เลยมีพระคัมภีร์ในภาษาธรรมดาของเรา
If he didn't run, we would not have the Bible.
ถ้าท่านไม่ได้วิ่งในลู่วิ่งของเขาจนสมบูรณ์เราไม่มีพระคัมภีร์อ่านแน่นอน
You have people like George Whitefield.
และอีกคนหนึ่งนะครับอาจารย์จอร์จวิทฟิล ด์
He was an evangelist that lived 300 years ago.
ประมาณ300 ปีที่แล้วท่านเป็นนักประกาศ
And he said, no, no, the gospel needs to go outside of the church.
ท่านบอกว่าข่าวประเสริฐต้องถูกประกาศออกไปนอกคริสตจักรด้วย
We can't just keep it in the four walls.
เราไม่สามารถเก็บไว้ในห้องสี่เหลี่ยมในคริสตจักรได้
So he would go into villages and communities and preach the gospel.
ท่านก็เลยเริ่มออกไปตามหมู่บ้านแล้วก็พูดข่าวประเสริฐ
And people would throw food at him and ridicule him.
จริงๆเขาออกไปแค่เล่าเรื่องพระเยซูคริสต์เท่านั้นแหละคนก็ปาของปาขยะปาอาหารใส่พวก เขาเฉยๆ
But in his life,
แต่ตลอดชีวิตของท่าน
300 years ago,
ประมาณ300 ปีที่แล้ว
Ajahn George preached the gospel to tens of millions of people.
นับรวมแล้วอาจารย์จอห์นได้ประกาศถึงคนเป็นหลัก10 ล้านเลยนะ
They say that he preached 18,000 sermons.
เพราะเขาบอกว่าท่านเทศนา 18,000 หัวข้อเทศนาคำ เทศนา
And with no microphones or speakers,
ตอนนั้นไม่มีไมโครโฟนหรือเครื่องขยายเสียง
just his voice.
มีแค่เสียงของท่านเท่านั้น
He preached the gospel to over 25,000 people in one crowd.
มีครั้งหนึ่งนะท่านเทศนาคน 25,000 คนในครั้งเดียว
That guy had a very loud voice.
เพราะว่าท่านมีเสียงที่ดังสนั่น
Probably louder than my voice, okay.
เป็นไปได้ว่าดังยิ่งกว่าอาจารย์ไรอันอีกนะครับ
<laughs> Now we have people like John Wesley,
และในสไลด์ต่อไปเรามีคนอย่างอาจารย์จอห์นเวสเล ย์
who's the founder of the Methodist movements.
ผู้ก่อตั้งคณะเมธอดิสต์
He would ride on a horse.
ท่านขี่ม้า
So there were no cars, no trains.
ตอนนั้นไม่มีรถไฟไม่มีรถยนต์
And he would go on horseback 250,000 miles.
ท่านต้องเดินทางบนหลังม้าจนถึง 250,000 ไมล์
You might say, how long is that?
บางทีเราก็ถามว่ามันไกลแค่ไหนอะ
Well, if you were at the center of the earth on the equator,
โอเคนะครับสมมุติว่าเราอยู่ที่เส้นสูงสุด
and you walked around the equator 10 times,
ตรงนี้ก็ได้ในประเทศไทยแล้วเราก็เดินวนรอบโลกไป10 ครั้ง
that's how much time he was on the horse.
นั่นคือระยะทางของท่านที่เดินทางตลอดชีวิต
He preached over 40,000 sermons.
เทศนาเดาซิกี่ครั้ง 40,000 กว่าครั้ง
He would go to one village
ขออภัย 14,000 ครั้งไปในทุกๆหมู่บ้าน
on the horse and he would preach the gospel.
ท่านอยู่บนหลังม้าแล้วก็เทศนาข่าวประเสริฐจากหลังม้า
And he wouldn't even get off his horse.
แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่บนหลังม้าตลอดเขาอยู่บนหลังม้าตลอดและเทศนาไปเรื่อยๆ
He'll preach the gospel and he'll go on to the next city and then preach again.
คือเขารีบมากแล้วเขาก็ต้องอยู่บนหลังม้าเทศนาเสร็จเขาไปเมืองต่อไปแล้วก็ไปต่อไปเรื่อยๆ
And then you know people like Billy Graham,
และอีกคนหนึ่งที่เรารู้จักกันดีอาจารย์บิลลี่เกรแฮ ม
who led presidents to the Lord.
ผู้ที่นำคนเป็นล้านๆมาถึงพระเยซู คริสต์
He preached the gospel to over 215 million people.
เทศนาประมาณ250 ล้านคนนำมาถึงพระ เยซู
We have people like Reinhard Bonnke
และมีคนอย่างอาจารย์รหัสบองเก้
that would preach the gospel to over 82 million people.
ที่เทศนาไปถึงคน80 กว่าล้านคน
And here's the thing.
และประเด็นก็คือ
These are some of the heroes of the faith
นี่เป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นของวีรบุรุษวีรสตรีแห่งความเชื่อ
that ran their race for Jesus.
ที่วิ่งแข่งในลู่วิ่งของตัวเองเพื่อพระเยซูคริสต์
But now they have graduated to heaven.
และตอนนี้นะครับพวกเขาทุกคนสำเร็จการศึกษาไปอยู่บนสวรรค์แล้ว
Like people like John Sung and others, they're on heaven.
มีใครอีกบ้างอย่างอาจารย์จอห์นซุงเขาก็อยู่บนสวรรค์เหมือนกัน
People that gave up their lives for Thailand.
คนที่มอบชีวิตให้กับประเทศไทย
They're in heaven.
พวกเขาอยู่บนสวรรค์หมดแล้ว
And they are no longer with us.
เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
They cannot run the race for us.
พวกเขาไม่สามารถวิ่งแข่งเพื่อเราได้
They cannot preach the gospel for us.
ไม่สามารถเทศนาแทนเราได้
But they are shouting from the balcony of heaven.
และตอนนี้เขาจับอยู่ที่ระเบียงแห่งสวรรค์ลองมองลงมาดูพวกเราแล้วก็เชียร์
It's Thailand's time.
นี่คือเวลาของประเทศไทย
It's your
เป็นเวลาของเรา
It's time to run.
เป็นเวลาที่จะวิ่ง
Pastor Manusak is leading us.
อาจารย์มนุศักดิ์วิ่งนำหน้าเราไปแล้ว
Let's run with the gospel.
ให้เราวิ่งไปด้วยข่าวประเสริฐด้วยกัน
Every man, every woman, every child.
ชายทุกคนหญิงทุกคนเด็กทุกคน
Jesus is at the finish line.
พระเยซูคริสต์กำลังอยู่ที่เส้น ชัยของเรา
And he's saying, run for me.
และพระองค์กำลังบอกว่าวิ่งมาหาเราเถิด
The baton is in our hands now.
วิ่งเพื่อเราเถิดตอนนี้ไม้ผลัดอยู่ในมือเราแล้ว
Will we drop the baton?
เราจะทิ้งไม้ผลัดไปเฉยๆเหรอ
Will we stop the race?
เราจะหยุดวิ่งเฉยๆหรือ
Because the previous generations gave up their life for this race in Thailand.
เพราะว่า คนรุ่นก่อนหน้านั้นวางชีวิตเพื่อประเทศไทยแล้ว
And like in the relay race we saw,
เหมือนกับวิดีโอวิ่งผลัดที่เราดูไปเมื่อกี้
the fastest runner
นักวิ่งที่เร็วที่สุด
was the last runner of the race.
ก็คือคนสุดท้าย
And so I believe
เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่า
God believes in our generation
พระเจ้าเชื่อมั่นว่าในชนรุ่นของเรานี่แหละ
because we're the fastest generation.
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราเป็นชนรุ่นที่รวดเร็วที่สุด
And God has given us this beautiful gospel.
มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากพระเจ้าก็เลยให้ข่าวประเสริฐที่สวยงาม นี้
There are millions of people outside of these walls,
เพื่อเอาให้คนเป็นล้านๆอยู่ข้างนอกนี้
all across Thailand,
ตลอดทั้งประเทศไทย
that have no hope.
ไม่มีความหวัง
They are going to hell.
จะไปตกนรก
They are wondering what the meaning of life is.
เขาก็งงว่าเอ๊ะแล้วความหมายของชีวิตที่แท้จริงมันคืออะไร
Every night they are being tormented by demons.
บางคนก็ถูกผีร้ายวิญญาณชั่วทรมาน
Some of them are wanting to commit suicide.
บางคนอยากฆ่าตัวตาย
They look up at the sky at night time
ตอนกลางคืนก็มองขึ้นฟ้า
and think, was I made?
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะแล้วเราเกิดมาเพื่ออะไรอ่ะ
What's the purpose of this whole thing?
ตายแล้วไปไหนอ่ะ
And there is an army of light right here
ทราบไหมครับว่าที่นี่เป็นกองทัพแห่งแสงสว่าง
that love Jesus,
ที่รักพระเยซูคริสต์
that they burn with love for Jesus.
ที่ข้างในนั้นร้อนรุ่มไปด้วยข่าวประเสริฐ
And Jesus has changed our lives.
และพระเยซูคริสต์ได้เปลี่ยนชีวิตเราไปแล้ว
And at this time in the Thailand Everyone Project,
และณเวลานี้โครงการ Everyone Thailand ข่าวดีเพื่อทุกคน
there is a voice from heaven
มีเสียงร่ำร้องมาจากสวรรค์
saying, army in Thailand,
เป็นเสียงร้องเรียกที่ดังว่ากองทัพแห่งประเทศไทย เอ๋ย
it's time to arise and shine.
จงลุกขึ้นและฉายแสง เถิด
We need everybody to reach everybody.
เราต้องการทุกคนเพื่อเข้าถึงทุกคน
We can't say only the big guys can do it.
เราไม่สามารถบอกได้ว่าให้คนตัวใหญ่ให้คนมีชื่อเสียงให้ผู้นำทำแค่นั้น พอแล้ว
But we need everybody
แต่เราต้องการทุกค นเพื่อเข้าถึงทุกคน
to reach everybody. If your life has been changed by Jesus,
ถ้าชีวิตของเราถูกเปลี่ยนโดยองค์พระเยซูคริสต์แล้ว
you have a testimony
เรามีคำพยานครับ
that you were once lost and now you're found.
ครั้งหนึ่งเราหลงหายแต่ตอนนี้พระองค์เจอเราแล้ว
You were blind, but now you see.
ครั้งหนึ่งเราตาบอดตอนนี้เรามองเห็นแล้ว
You were dead, but now you're alive.
ครั้งก่อนเราตายเราหลงทางแต่ครั้งนี้เรามีชีวิตแล้วเราเจอทาง
And all you got to do is share that testimony.
สิ่งที่เราต้องทำก็เพียงแค่บอกคนอื่นถึงคำพยานชีวิตและสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้น
And the power of the gospel will move.
และเดาซิอะไรจะเกิดขึ้นฤทธิ์อำนาจแห่งข่าวดีจะเคลื่อน